ส่งกำลังใจให้นางเอก ลื่นล้มหัวฟาด สลบนิ่งในกอง ให้กำลังใจนางเอก ยีน เกวลิน หลังจากเกิดอุบัติเหตุขณะถ่ายทำละคร บุหลันมันตรา บริเวณน้ำตกชันตาเถร อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี แจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล เช็คร่างกายด่วน เวลา 18:30 น.วันที่ 11 ตุลาคม หน่วยกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งว่ามีผู้ได้รับเหตุดาราสาวลื่นล้ม เหตุเกิดที่บริเวณน้ำตกชันตาเถร ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จึงรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นกองถ่ายทำละคร บุหลันมันตราทางช่อง 8 พบนางเอกสาวเกวลิน ศรีวรรณา หรือยีน ดารานักแสดงลื่นล้มนอนนิ่ง สอบถามเบื้องต้นทราบว่าขณะมีการถ่ายทำฉากในละคร ปรากฏว่าดาราสาวเสียหลักลื่นล้มจนนอนนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนที่จะรู้สึกตัว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา